หนึ่ง
หนึ่งหน่วยขึ้นมาแล้ว
สอง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหน่วย สิบเอ็ดหน่วยเบิดแล้วปะ
หมดเลยสิบหน่วยพุ่นละ
เฮ้ย
ไอ้ใส่กบฮะนะ
ได้เลย ถมเบิดเลย อันนี้แม่มันพี่น้องนี่ จูจี้ แม่เบา
หาเกือบได้นี่นะไล่เบ้าหันนะ
ซึ่งสิปาดนะพี่น้องเบิ่งนุกหนึ่งเลย ลูกเบาข้างในเป็นอะไร
มันมาขี่
มาปาดให้เบิ่งนี่
เฮ้ย นั่นเหรอ
ฮะ อ้า
เยอะเยอะมันไม่ขี่เลยเยอะ
ฮะ
มันไม่ขี่แล้ว
ฮัน เป็นนางแล้วพี่น้อง เป็นนางไวเนาะ เซฟอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวเป็นอันเป็นอะไรแห้งเซฟเนาะ
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
ใส่เยอะเอามาเพ่นนักยังฮะใส่ยังไง
นี่ใส่เป่านี่เอาเป่ามาคักแน่
เป่ามันยากละใส่ยังไง
เก็บใส่กระตาก่อนไปขุดอีกพี่น้อง
นี่นี่มันออกเลยนี่
ไปเลาะขุดอีก พอแล้วเด้อพี่น้อง พอแล้ว จนสุดแขน คนขุดเฮาก็จนเหยียดขา มืออาชีพของเฮา บ่อนั้นกับมันกับบ่ถึงมันเนาะ
จะคุยกับยาแล้วมันก็
ลึก คนขุดก็จะจะถอยละ เฮ็ดไปได้ในกองก้นว่าบัดนี้
เออแห่เจ้าเอาแล้วมีแล้ว ห้อยบุทองแล้ว ไม่เคนเจ้า
เปิด เปิดกว้างๆเลย
กดเนี่ยเนาะ
อืม
โอ้กดเลยหักใน
เปิดกว้างๆขุดดิพี่น้อง ตะเวนเพิ่นก็ออกสองก้น อันนี้คือเป็นก้อนตะเวน
ขอขอ
คือก้อนอันนี้เนาะก้อนคำ ขุดขุดขุด เราลุ้นขุดเบาเหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ย
เราได้เฮียล่ะ
ฮะ เฮ้ยไปทางเลยเว้ย เขาขี่บันเดียวเว้ย
เอาคักๆเลย
อ้าวจักเลยคักคักคักแล้วว้าว
พูดล่อลุ้นกับลุ้นอยู่นี่
เออมันติดแล้วโลลง
มันได้ดินแดงๆดินแดงๆเนาะ
โลโลมาแล้ว
แบบนี้แหละค่อยขุดจะว่ามันเหี้ยเหี้ยฮะ มันบ่ค่อยเห็น ค่อยจะบ่กล้าขุด
โอ้ยกะมันเหี้ยตะยาว้าว เลือปะเลยเผยขุดกะ
เนาะ
เออ ค่อยค่อยขุดนะก็เลือปะ
นี่กับพ่อขวยที่สองแล้วพี่น้องขวยเบา
จักแม่นแม่
แม่คำนางกำลังเซ็กอยู่ว่าแม่นหรือบ่แม่นเพิ่นกำลังพันเครือ เบิ่งมีดเพิ่นก็ บ่ได้ถือผ้ามานำ พอขวยที่สอง ขวยที่สามแหละแต่ว่า มันบ่ได้ก็เลยบ่ได้ถ่าย อันนี้ก็จักสิได้บ่ได้จักสิเห็นบ่เห็นตะเวน ส่วนหลายมันอยากออกแล้วเนาะมันแก่ละ
มันเก๋
มันแก่มันใหญ่ละ มันเป็นโต ตอนนี้กำลังขวัดหาตะเวนมันเด้อพี่น้องเด้อ อืม ขวัดเห็นตะหึงแล้วนะเบิดไปทางไม้ <laughs> ให้สะดอก ขวัดเห็นมือจิกจิกเดี๋ยวเธอก็เห็นหาอยู่ หามันเมื่อยเลย
เมื่อยทำไปเมื่อยก่อน
เออมันเมื่อยสิก่อน ถ้ามันเมื่อยก็สู้สิบ่เศร้าหา คนเฮานี่ก็ได้ นี่พี่น้อง
ใช่ละบ่มฮุกเขาขัดถ่ายเฉยอ่ะ
นี่นี่นี่พี่น้องอันนี้คือตะเวนนะพี่น้องขวดตะเวน เหยียดขาเสร็จแล้วนะ ทีมงานเฮา ทีมงานขุดเบาเฮา
โอ้ยคักเลยนะ
อืม
โอ้โห
โคล เฮาก็ขุดนำมันในหัวที่มัน มันเป็นดินนะพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องสิกันนี่เชียมเพาะหัวเลยนี่
นี่นะ คนบ่ฮู้พี่น้องแล้วก็อยากเสียวัดเดียวเลยพี่น้อง <laughs> คนบ่จักพี่น้องก็อยากเสียวัดเดียวเลย ว่านุ่งหัวม่วนเคยเว้า
ขุดช่วยแม่เว้ย
ฮะ
ขุดช่วยแม่
ไปนะ
ขายอ่ะเอาไปหาขายอ่ะ
เอาไปขายหินนะมะ
ขายดู ไปขายดูเอ๊ะ เอ๊ะว่ามันมือ ยังมักอยู่อ่อนสักทีไร
เมื่อพี่น้องขุด ให้เพิ่นจกมาถ่ายคลิป โสสาม
หมดเลยเนาะคุณนี่เนาะ
หน่วยน้อยเนาะตัวนี้
โอ้ยโอ้ย
หกหน่วย เจ็ดแปด เก้าโอ้ สิบเอ้า
หมดเลย
เก้าหน่วย โอ้ย
หมดเลยเว้ย
เบิดบะ เบิดละ ขวดอิดอัน สิบเนาะ
ใส่กี่ยังเลยเนี่ยนะใส่เดียว
อาจจะเดี๋ยวเอามาซะ
นักเด้อใคร
อันนะ
ตั้งมือดู
เก้าตัวนี้ เห็นละขวยที่สี่ ว่าเพิ่นยังอยู่บ่
จับมันก็ได้ ค่อยขี่ค่อยไปหา
แม่นบ่ เพิ่นออกไปแล้วบ่ หรือยัง
ยังยังโอ้
ยังเนาะ ขวยบักใหญ่เพิ่นเล็กเล่นปะอยู่พี่น้อง ขวยใหญ่โพดพี่น้อง ขวยใหญ่มันก็ลึกเนาะ ขวยที่สี่ ภาวนาแต่ขอให้อย่า เฮีย ซอยเพิ่นแล้วก็แปลงทางเพิ่นเรียบร้อยพี่น้อง
โอ้
เด้
เบาเลยเฮ้ย
หนึ่งหน่วย
เบาเลยตัว
สอง สาม สี่ ห้า หก ขึ้นหน่วยใหญ่อย่างนี้เนาะเจ็ดหน่วย
ควายนี่เบาเบาควาย
อืม
เบาควาย หันละเบางัว
โอ้อันนั้นละเบ้าขี้งัวบ่น่ะ
หมดเลยอยู่
เจ็ดหน่วยยัง
เออ หมดแล้ว เบาเลยอยู่คือควายตัวนี้ยังหนักนี่ ยังหนักเลย นี่ก็เบาเลย อันนี้ก็เบาเลย
แม่เพิ่นตาย ได้แม่พร้อม ไปได้ละบาทนี่ ได้สองเบ้า มันหน่วยใหญ่พี่น้องนี่ อันนี้เบ้าขี้งัวอันนี้เบ้าขี้ควายตัวนี้ มืออาชีพเพิ่นบอก มือสมัครลิ้นละบ่ฮู้ มือสมัครลิ้นนี่คือสาวอึ้ง โอเคพี่น้องไปต่อบาทนี่ เมื่อยเลยพี่น้อง
เมื่อยเลยได้นะ
ผู้ซอยก็อยากให้พี่น้องทาง ไก่เบิ่ง ขวัดเดี๋ยวจะมาซอยเดี๋ยวแน่วะ อดเอาจะหน่อยก่อน
ว่าคือมาถือก็หักหักดินมาขึ้นก็ได้นะ มันถือ
เดี๋ยวหูมันพี่น้อง มันคดไปคดมาเนาะ
อืมขุดขุดมา ผูกยังยังยังบ่ผูก โอ้ยังบ่ฮอดเด้อเฮ้ย
ยังไปฮอดบ่
เออเอาที่ออกไว้
พี่น้องเห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ท่าใดก็มีค่าขุดของเรา
ก็หลักขุดตะบังเตะเงืองมึง
<laughs> เอาเห็นแล้วจ้ะ เขาบุขุดแบบนี้มันกับเมื่อยเนาะ ท่าใดก็มีบัดละขุดเลย ในห้องใหญ่ มืดเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งไกลๆ พอเขานำขี้ขี้ดินลงแล้วเขาก็นำนะพี่น้อง นำหูมันแบบนี้ นำหูมันแบบแปลว่าเขาถึงแล้วนำหูมัน
cái chết tự chỉ dụ dụ vay luôn.
อืม
Tôm kẻ và tôm kẻ luôn dụ.
นี่ ถึงแล้ว
Để thế này cái thịt nang quá.
บอกเล่นชั่ว
หน่อยหนึ่ง สองหน่อย หน่อยน้อยเนาะสาม สี่
บอกมันจงเยอะเด้อตัวนี้
ห้า หกเอ้า ห้าหน่วยหนึ่ง
อ้าวก็ห้าหน่วยแล้วว่าเห็นห้าหน่วยนี่
เอ้าแหงหน่อยลงไปเต็กกว่านี้ โอ้ห้าหน่วยเองพี่น้อง ขวดที่ห้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้หันสิบสองโมงครึ่งจะเกือบหนึ่งโมงเลยพี่น้องดูนะ เมาเมาเอาเบ้า เข้าจนบ่ยาก
จะว่าคักกันนับยาก
เอ้าขัดยากกับเมื่อแล้วเนี่ยยังบ่เมื่ออยู่
เยอะบ่พอแรงก็บ่เมื่อแล้วว้าว
บ่พอแรงพอง่ายบ่
มาลูกกินช้าง
ลูกผัดสี่คนห้าคนเนาะ
เล็กเพชรก็มาให้แน่นะ
ฮอดแล้ว อ่านมาแล้วพี่น้อง หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง
ก็ลายกำบุ
บ่หลายปะ
พวกมวยมันกำบุ แม่แม่ไปแม่ไป
เบิดหกหน่วยได้กับแม่เพิ่น แม่แม่เพิ่น อันนี้ก็ขวยที่หกพี่น้อง เพิ่นลุย ทีมงานเฮา ทีมงานเข้าป่าเข้าดง
มา
อืม
ไหนคู่หอดไว้ช่วย
ฮอดหรอปะ
อ้าวคุดคุดคุด
<laughs> ขดกันได้อพี่น้องเด้อ
เน่า
เนาะวะ
จะถ่ายลงสิ โอ้ยบ่ออกนี่
เนาเนาะ
มันเน่าหมดทำไม เออหน่วยนึงคน
เนาะวะ นั่นยังอยู่ อืมน้องดำหน่อย
อย่าแกะออกลายนะ มันขี่มันลาย
อันนี้พันเราเป็นนางเลยพี่น้องดูนะ คล้ายๆก็คือตัวดวงนะ แม่เพิ่น
ที่หน่วยโคล
สี่หน่วยห้าหน่วยเพิ่นนะ เพื่อเอาขี้ออกห้าหน่วยตัวมันเน่าดิจ้ะ
เออ
นี่ก็มาพบขวที่เจ็ดพี่น้อง ขวที่เจ็ดให้เพิ่นขุดก่อนแล้วก็ซื้อสิขวซอย ซอยกันขุด
นี่เยอะ
ฮะ
เพิ่มเยอะ
หันเทิงอีกแล้วพี่น้อง ดินง่ายแน่เนาะตัวนี้เนาะ
กว่ากินได้
อืมดินอ่อนแน่ฟังเสียงก็ฮู้
เยอะพวกเบาเยอะโอ้ย
อืม
เยอะ
หมดแล้วโอ้ โอ้โห มานะดิตัวนี้
เยอะ
ข้าวเดียวฮอต
ทำแบบนี้คือคุยละ
<laughs> แบบนี้ครูอันเยอะ พอไปเบิดมืออยู่ได้
พอไปมันมือจะบ่
อืมอ้าหน่อยน้อยเนาะ
เบาอยู่
เบาเป็นนางนะเบาเออเป็นนางเลยตัวนี้
มันไม่
มีแม่ครูโตหกน้อยค่ะ
นี่
ไปบ้าน ขวยที่เป็ดพี่น้องกับเวลาตอนนี้ก็ บ่ายหนึ่งโมงครึ่ง ข้าวเที่ยงกับน้ำยังพันพากันกินอยู่ ใส่เป่าแล้วพี่น้องเบา ขวยที่เป็ดเลย ยังพาได้เอางาบเอาเงยอยู่นี่ อืมเอาลุย ลำยองด้วยนี่
ลำยองบ่
อืม อยากได้หลายนะ
ลำยองบ่
อืม
ได้หลายคนแล้วเนาะ
อืมได้หลายคนอยู่ได้หลายขวย ผัวก็อยากได้หลายคน เบ้าก็อยากได้หลายขวย เลยไปลำยองซะ ถึงแล้วพี่น้อง ถึงก็ยังเพิ่นถึงครับ เมื่อยเนาะ เมื่อยปะ จกแล้วเป็นพี่น้องได้ถึงละ ธรรมศาสตร์สร้าง
งูเยอะ
สี่หกแปดเบิดแล้วบ่
จัก
ยังบ่
ยาก
เก้า โอ้สิบมานเว้ยขวนี่ <laughs> โอ้สิบหน่อย คันแม่เพิ่นออกมาแม่นเบิดอะไรพี่น้องเอ้ย
หมดแล้ว
อืม ไปเก็บใส่เป๋า
ปูบ่าวบงว่างสินี่ฮะ
บ่เป็นนางแล้วเมื่อถึงเซ็กเบิ่ง
บุมีขี้เลย เธอมีขี้นะโอ้ มีขี้เยอะเยอะ
อืม
โอ้เบา มีขี้อยู่
อืมนั่นแหละ ขวยที่เก้า
เฮ้ยเอ้ยถ้าใครปกดิกลงไปทางนี้ไม่ได้
ฮะ
ฮะคุบลงไหมเนี่ย คุบกระดิกลง
ใส่ผู้ใส่คนเก่งเนาะ
เออ ใส่ใส่คนเก่ง
ย่างไปใส่คนเก่ง พอดีหายเลย
นักคุดนะ ชิลมเอามือลงมาตีนนะจูสับจูเบานะ
ชับล่ะ
อืม
อ้าว
ก็เช็คลง
มุนแล้วว่าซั่นโหจนมุนหมดละ
แม่นเนาะ
บ่
เฮ้ยมุน
อันนี้
ขี้มาแล้วนะเช็คตัว นัก
หนักเนาะ โห ยังเต็มตึกๆอยู่ โอ้ตัวนี้คลกๆเลย
แม่ตัวชับมาบนเห็นประตูมันเนาะ ฮะไม่ได้
เอาไปหู
ประตูมาตัวหาชับกันเนี่ย
อืม
ไม่เห็นขี่มันโผล่
เอานี่นะ
จักหมุนฉันด้วยเชอะ ไปมันเบาเชอะอ่ะพี่ตาย ได้ไปเบาเชอะ กลัวจะเห็นคลักลุก อดแล้วเอาตัวนั้นอยู่ แม่บอกเอา
อันนี้มันยังมีขี้ลายอยู่
ว่าตรงกับว่าคือละ เจาะโตหาออก
อืม ตัวเจาะๆกินนี่เลย
จังหน่วยแล้วนะ
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดผู้ไร สิบเอ็ดตัวนี้แล้วหาหน่วยบ่เห็นที่ใช้
เอ็ด
โอ้สิบสอง โอ้ลายดิ สิบสามโอ้ สิบสี่โอ้ โอ้สิบสี่หน่วย
ก็มีเบาเลย เบา ปวดแผลตัวไหนเนาะ
สองสี่หกแปดเอา ห้า สิบสิบสี่
สิบสี่ตัวเต็กละ
อืม
ใครคิวมาเห็นไปคิวเขาชกมันยำเข้าเอา ทำย่ำเอา ยำมันเล็กไปควรทาง เล็กไปควรทาง
อันนี้ก็พากันกลับเลยพี่น้องเด้อ
ฮะ
หาบ <laughs> หาบอันเบากลับ <coughs> ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงละ <coughs> หันใจแล้วสิบออก ลาไปก่อนเด้อพี่น้องพอกันคลิปตอนแก่งเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เห็นอ่ะ น้ำที่เบาเลย